โอเคครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้มาพบกับผม DreamKung Gamer อีกแล้วครับผม หายไปประมาณสองวันนะ วันนี้ผมมารีวิวเป็น โทนี่โทนี่ชอปเปอร์ในร่าง Monster Point นะครับ มาดูกันที่คุณสมบัติกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะผมจะย่นระยะเวลา cooldown skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเรากดใช้ skill สองนะครับ แล้วก็จะย่นระยะเวลา cooldown skill สองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และพลังโจมตีจะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่แสดงผลซ้ำด้วยนะครับ เมื่อตัวเองอยู่ในเขต เอ้ยในสถานะสับสนนะครับ ตอนที่โดนศัตรูทำให้เราล้มนะครับ เราจะได้สถานะสับสนเป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ โอกาสเกิดสับสน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ สร้างความเสียหายเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อ และเอ่อความเสียหาย จาก defense นะครับ เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อโอเค ผมเข้าใจละคือเราจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และเราจะได้รับความเสียหายจาก defense นะครับ ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติ เขตธงสมบัติของศัตรูนะครับ หายมึนงงนะครับผม และไม่ถูกทำให้กระเด็น เอ้ย เออทำให้กระเด็นนะให้ปลิวนั่นแหละ แต่เราจะล้มลงนะครับ เมื่อมีพวกอยู่ในเขตสมบัตินะ ของตัวเองนะ ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อ เค โอ ศัตรูนะครับผมด้วย skill หนึ่งนะครับ แม้จะโดนศัตรูทำ เค โอ แต่ก็ยัง มีการตายนะผม จะทำให้ เลือดเหลือหนึ่งนะครับเพราะเรามีพลังชีวิต เอ่อ ไม่ใช่ดิ มันเรียกกันตาย มันเรียกว่าเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งนะ เวลาเราจะตายนะ แล้วก็ คุณสมบัติ boost นะ ความเสียหาย สร้างความเสียหายนะด้วยขีนะครับ เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้ผมได้มาเลเวลหกสิบนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวในเพจ battle แล้วกันครับ จีบปารุเมะนะครับ ใช่ไหม เมะแหละ อ่า สร้างความเสียหายให้ศัตรูนะครับ ที่อยู่ในระยะไกล ความเสียหายที่เกิดขึ้นจะไม่สนนะครับ เอ้ย เอิมใช่ ไม่สนการลด damage นะครับ คือต่อให้เขาใส่แบบ เกราะมาใช่ไหม สถานะการ damage เขาครับเขาจะไม่สนใจนะ skill นี้ หลังจาก skill ทำงานนะครับจะได้ผลไม่เสียการทรงตัวนะครับในระยะเวลาที่กำหนดนะ พลังนี้นะครับเมื่อเลเวลห้านะครับ พลังจะ skill โจมตีจะอยู่ที่พลังโจมตีของ skill นี้จะอยู่ที่หกร้อยสามสิบหกนะครับ ไม่สน การลดความเสียหาย cooldown อยู่ที่สี่สิบสี่วินาทีนะครับ แล้วก็คำรามนะครับผม สร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ ระยะกลางนะครับรอบตัวเรานะ ในเขตที่กำหนดนะครับ ความเสียหายจะไม่สนพลังป้องกันนะครับ skill นี้ และยังมอบสถานะตัวสั่นให้กับศัตรูด้วยนะครับ และ skill นี้เมื่อเลเวลห้านะครับจะมอบสถานะลดพลังป้องกันให้ศัตรูด้วยนะครับ เมื่อเลเวลห้านะครับพลังโจมตีจะอยู่ที่สี่ร้อยแปดนะครับไม่สนพลังป้องกัน แล้วก็อัตราตัวสั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลของตัวสั่นห้าวิ ลดพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกยี่สิบวินะครับ cooldown อยู่ที่สามสิบสามวินาทีนะครับ แล้วก็ boost โจมตีนะครับตัวนี้ boost attack โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมเกมที่หนึ่งมาอยู่ที่เดดโรซ่าสเตทนะครับ ฝั่งนู้นมีลูฟี่รอด้วยนะครับแล้วก็ ฟี่โอนิงานชิมะนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ จำเป็นต้องใช้ combo skill ทั้งสอง combo นะ คือใช้ค่าตัวหนึ่งก็คือเราจะเสีย combo skill ไปเลยนะครับ เพราะว่า เหมือนมันจะต้องใช้ skill สองนะครับ แล้ว skill หนึ่งนะครับมันก็เลย จำเป็นที่จะต้องเสียทั้งสอง skill นะครับ แต่เราก็ ตีปกติได้อยู่นะผมว่ามัน cooldown นาน นานไหมมันไม่นานเท่าไหร่นะมันประมาณกลางๆนะครับ ตอนนี้มันตีเพื่อเดินไม่ได้นี่หว่า แล้ว โอ้มาทางนี้สองตัวนะ เอ่อ เดี๋ยวเราคำรามไปเลยกันครับ ตายตัวหนึ่งนะ ตีธรรมดาก็ได้ครับตัวนี้ ตายครับหนึ่งตัว เออ โอ้ย เจ็บเลย ลูฟี่น่าจะตายนะ เรียบร้อยครับผมตายหนึ่ง ครับ ถอยก่อนแล้วกัน ตีได้ครับตอนนี้สายวิ่งนะ มาเลยครับเลลี่ เลลี่ก็ตายนะ อุซปนี่มีการตายทั้งสองรอบนะ เออเฮือ ไม่เป็นไรครับ เราล้มเราก็ติดสับสน ตีไปครับ เดี๋ยวเขา ลุกขึ้นมาอีกรอบเรียบร้อยแล้วตายสวย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกใครสวย เล่นอยู่คนเดียวจะบอกใครสวยเนี่ย ครับตบ เป้งเรียบร้อยครับ กราฟก็ตายได้เหมือนกันนะ บอกไว้เลยว่า แรงนะแรงจะจัดเลย แต่ในแรงใหญ่จริงๆน่าจะเอาไปเล่นยากนะครับ ถึงมันจะแรงแค่ไหนก็เถอะ เรียบร้อยครับผมเกมแรกก็ชนะไปชิวๆว่าห้าศูนย์ เดี๋ยวเราดูฮะว่าเราฆ่าไปได้กี่ตัวนะ ฆ่าไปได้ห้าตัวนะยึดไปหนึ่งถุงนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่สองกันเลยดีกว่าครับเกมที่สองก็ไปอยู่ที่เดดโรซ่าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูว่าฝั่งเขามีตัวอะไรบ้าง ตอนนี้มีตัวช็อปเปอร์มอนสเตอร์พอยต์หนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบุ๊กนะครับสายวิ่งที่ skill เหมือนสายโล่ ก็ไม่รู้ว่าทำมาทำไมเป็นสายวิ่งอะ skill เหมือนสายโล่แล้วกัน ทำสายโล่มาเลยก็จบ แต่ก็ไม่รู้อะ เขาคิดอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะ อ่า มี Smoker The Movie เลยนะผมจำไม่ได้ว่าเป็น The Movie ภาคไหน น่าจะ Stampede นะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจถามใครวะ ถามตัวเอง อ่าโอเคครับเขาไปทงโน้นกันละ เราก็ลงอ่ะ เขาเข้ามาทางนี้เราก็มาทางนี้อ่ะ ชิงคำรามก่อนเลยฮะเดี๋ยวเขาคำรามใส่เราก่อน ตายครับผม แล้วก็ก็ดูซบ ตบตบเออเฮือ อูแรงมาก ครึ่งหลอดเลย เออเฮือ ตายนะนี่ เอาไม่ตายเขาหนีนะ เพื่อนโอเคครับเพื่อนไปทางธงโน้นพอดีนะเดี๋ยวเรากันตรงนี้ เออเฮือ เดี๋ยวนะเราเลือดเหลือหนึ่งไปแล้วเหรอ ยังดิ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปยึดธงต่อ แล้วก็ทางนู้นจะไหวไหมนะ ได้อยู่นะก็รู้ศพเลือดเหลือเยอะอยู่นะ แล้วเดินไปตีสักหน่อยก็น่าจะตายละบุก ตายไหม ครับ เอ้า ติดสับสนเอ้ยตดติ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 ดมึน ตบ โอ้ยไม่ถึงนะ ชิงคำรามก่อนเลยฮะเดี๋ยวเขาคำรามใส่เราก่อน ตายครับผม แล้วก็ก็ดูซบ ตบตบเออเฮือ อูแรงมาก ครึ่งหลอดเลย เออเฮือ ตายนะนี่ เอาไม่ตายเขาหนีนะ เพื่อนโอเคครับเพื่อนไปทางธงโน้นพอดีนะเดี๋ยวเรากันตรงนี้ เออเฮือ เดี๋ยวนะเราเลือดเหลือหนึ่งไปแล้วเหรอ ยังดิ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปยึดธงต่อ แล้วก็ทางนู้นจะไหวไหมนะ ได้อยู่นะก็รู้ศพเลือดเหลือเยอะอยู่นะ แล้วเดินไปตีสักหน่อยก็น่าจะตายละบุก ตายไหม ครับ เอ้า ติดสับสนเอ้ยตดติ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 ดมึน ตบ โอ้ยไม่ถึงนะ ตายครับ เออ มึนเหมือนกัน เราเห็นเลือดอยู่ตรงข้างล่างนั่นเลยเราไปเอาเลือดฮึบ มาเลยครับเรามีเลือดละ แล้วก็เพื่อนยึดแล้วนะ เราต้องฆ่าเขาให้ตายนะผม เขาเป็นตัวอันตรายนะตัวอันตรายมาก ฮึบ ฮึบตายครับผม ฮึบเอายังอีกเหรอ ตายครับ อันนี้ตายจริงละ มองดูละตายจริงนะ ข้างล่างนี้เป็นอุซบสองปีนะ แล้วก็มีก๊อตด้วยนะ อุ๊ย ฮึบ คำรามแล้ว โดนคู่ ตบคู่ไปเลยฮะได้ไหม ได้โยตัวหนึ่ง ฮึบ ตายครับ แล้วก็เดี๋ยวเรายึด เก็บเก็บถาดผลไม้ก่อนแล้วกัน ฮึบแล้วก็ยึด คือ จะไม่ให้เขาพลิกแน่นอน เขายึดได้ธงหนึ่งก็จะไม่มีทางพลิกยกเว้นจะยึดได้สองคู่กันนะ มาดิสโมเกอร์ เรียบร้อยครับผมเกมที่สองก็ชนะไปฮะ ชิวๆ แต่เราก็ยังไม่ได้ เอ็ม วี พี อยู่ดีนะ เกมที่แล้วก็โดนแย่งนะ ยึดไปสามนับฆ่าไปห้าเดี๋ยวเกม เอาอะไรคิดแต้มเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่สามกันเลยดีกว่า โอเคครับผมเกมที่สามก็เดดโรซ่าเหมือนเดิมฮะ นี่เกมกะไม่เปลี่ยนด่านให้เราเลยนะ กะให้เล่นแม่งแต่ด่านนี้เลยนะ เอ่อ มี ตัว โซโลสูตรนะครับ เลลี่เอาจริงเวลามาอย่างเงี้ยนึกชื่อตัวละครไม่ค่อยจะออก ทั้งที่แบบลูฟี่โซโลอะไรเงี้ยเป็นตัวละครหลักอะ แต่เวลาดูปุ๊บ พอจะพูดชื่อก็นึกไม่ออกอะลืม ไม่รู้ลืมได้ไง ช่างมัน เดี๋ยวตัดไปตอนเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ โอเคครับผม ก็ไม่นานเท่าไหร่นะเมื่อกี้ถ้าผมบ่น บ่นบ่นสักหน่อยก็น่าจะได้ละ เอ่อ มีสเน็กแมนมาทางนี้นะ แล้วก็มีฟี่ โอนิงาชิมะด้วย ฮึบ คำรามไหมเออ โอ้ยยา โอ้ โคตรโกงแม่งโป ลูฟี่มันโปใส่ผมทุกคนลูฟี่มันโปใส่ผม ไม่อะไรเราก็ยึด ถึงเราจะไม่ใช่สายวิ่งเราก็จะยึด ครับ เอาติดสับสนเอ้ย คำรามซะ โอ้ยมันติดสับสนตบซะเลย จบจบกันไหม ติดดีนักสับสนเนี่ย คือไม่ชอบตัวละครนี้ตรงหนึ่งตรงที่ติดสับสนนะ คือนิดๆหน่อยๆติดสับสนแล้วผมบังคับยากนะ มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับเมาก็ ตายครับ โอ้ยติดมึน อะไรไม่ให้หรอก มาเลยครับ คำราม ตาย skill เราเอื้อมันไว้กับแบบตีกับสายโล่อยู่แล้วนะ ขนาดลูฟี่รอนี่ขนาดผมมีแบบ ลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก defense นะเนี่ย แม่งตีผมยังโกงเลย เฟ่ใจเย็น ดูดิอย่างแรงอะ แต่แบบมันก็แบบ มันก็ยังไม่ตาย ถ้าติด boost นี่อาจจะตายนะ อะไรโซโล ตายซะโซโล ชึบ เลลี่หวัดดี ยึดฮะ เพื่อนตีกระเด็นไปแล้วเราก็ยึด รอดูฮะว่ายังไง ไปทางนู้นฮะ ครับอ่ะ อ่ะเพื่อนยังไง ตบ กระเด็น เพื่อนใจเย็น นี่เราเหมือนสายโล่เลยเรากันธงอยู่ เฮ้ย คำรามฮะแล้วเรารีบยึดธง ตัวนี้ป่วนได้ตรงที่ว่าคำรามให้เขามึนแล้วก็เราก็ยึดได้นะ เพื่อนยึดหน่อยคนหนึ่งสวยครับ แค่นี้ก็ชิวละ สี่ไปเอง เราตายไม่เป็นไรนะ ตบขอตบทีสวยครับ อุ้ยกดผิด จะกดกูดเกม เกมที่สามได้ เอ็ม วี พี นะครับก็มาเลยครับ <laughs> อ่ายึดธงสี่อ่ะฆ่าไปหก เป็นตัวละครที่ถ้าเวลเท่ากัน พลังไม่ได้ต่างกันมากก็ นับว่าเก่ง เก่งเลยล่ะแต่ถ้าเจอแบบอาคาอินุ เจอกับโรเจอร์อย่างเงี้ยผมว่าสู้ยากนะ โรเจอร์ โอกาสสู้อาจจะมีบ้างนะ Perfect Dodge เข้าไปคำรามแล้วตบอ่ะ แต่มันไม่เจอนะผมเล่นแล้วมันไม่เจอเลยสักเกมนะโอเคครับผมก็เอาเป็นว่านะ เอ่อ ต่อจากเมื่อกี้นะครับผมผม กดไปหยุดอัดวิดีโอผมลืมว่าผมยังไม่ได้ปิดคลิป ก็เป็นว่ามาปิดตอนนี้เลยแล้วกันฮะ ก็อย่าลืมนะผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชม แล้วก็ฝากช่อง เล็กๆช่องนี้ไว้สักช่องนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ